สวัสดีค่ะ พบกับช่องฐาปนี ชาแนลนะคะ วันนี้ป้าถาก็จะพามาทำ ต้มไส้ค่ะ ต้มไส้แล้วก็ทำน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะป้าถาตั้งน้ำไว้แล้ว เดือดแล้วค่ะ ไส้อ่อนป้าถาล้างแล้วนะคะ ทุกคนล้างแล้วป้าถาก็จะใส่ ล้างน้ำเกลือเพื่อกันมันคาวเนาะเดี๋ยวเราก็มาต้มกันเลยนะคะ ต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำน้ำจิ้มแซ่บๆ ป้าถาก็ล้างพริกเสร็จแล้วนะคะ ใส่พริกลงไปเลย ป้าถาจะตำน้ำตาลทรายลงไปรวมไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลหน่อยๆนึง ตำกันเลยค่ะ ไม่มีผงชูรสนะคะ ไม่มีผงนัวป้าถาจะใส่น้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงนะคะที่ไม่ขัดสี กระโดดกระโดด ได้แล้วค่ะ ป้าถาจะใช้ ซีอิ๊วขาวผสมด้วยนะคะ นิดนึง ปรุงตามใจชอบที่เราต้องการเลยค่ะทุกคน เราต้องการแบบไหนเราชิมไปใส่ไปเลย เราชอบการแซ่บแบบไหนแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็บีบมะนาวนะคะ ป้าถาจะใส่เปรี้ยวนิดนึง ไม่ค่อยมีน้ำเลยมะนาว น้ำปลานี้มันจะไม่เค็มนะทุกคนเป็นน้ำปลากระเฉด โอเค ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆของป้าถาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็รอให้หมูสุกนะคะ มันก็เปื่อยแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ เปื่อยแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟมาหั่นจัดจานกันเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้ใส่ช้อนลงไปตอนต้ม เพื่อที่จะให้มันเปื่อย <laughs> ป้าก็เลยทำตามเขาบ้าง นี่นะคะ เขาบอกว่าเอาใส่ช้อนลงไปแล้วมันจะเปื่อยเร็ว เราก็เลยทำลองดู ผลสุดท้ายมันก็คือใช้ในเวลาเท่าเดิม ที่เราเอาไป เอาช้อนใส่กับไม่ใส่ เวลามันก็เหมือนเดิม แล้วก็หั่นแค่พอดีคำนะคะทุกคน เล็กบ้างใหญ่บ้าง <laughs> วันนี้ป้าไม่มีผักไอ้นั่นมานะ เพราะว่า ป้าหาผักปลอดสารพิษไม่ได้ ป้าก็เลยไม่มีผักสลัด เปื่อยแล้วเนี่ย นิ่มเลย เมื่อกี้ป้าชิมดูแล้ว จานนี้ ฝนก็ลงเม็ดปอแปะปอแปะ ไม่ได้สวยงามอะไรนะคะ เสร็จแล้วนะทุกคนดู เสร็จแล้วนะคะ ก็มารวมในด้วยกันเลย อันนี้น้ำจิ้มเราทำไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เอาจานหมูมาใส่เลยค่ะ นะคะ น่าทานไหมคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอมวางนิดหน่อย โรยให้มันดูน่ากิน โรยลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะต้มไส้หมูแซ่บๆ ต้มไส้หมูแซ่บๆเสร็จแล้วนะคะ มีน้ำจิ้ม แซ่บๆเลยแล้วก็ต้มไส้หมูนะคะทุกคน กล้องก็จะสั่นนิดนึง <laughs> ทำคนเดียว นะคะ ฝากกด love กดไลค์กด Subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะฝากคลิปของป้าถาด้วยนะคะ มุมไหนมุมไหนมุมนี้ <laughs> มันดูมืดๆไงไม่รู้ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ